รุ่นหนุ่มชนจังแล้ว
ครับ ตัวนี้ชนแล้วกี่ครั้งนะครับ
16
16 ครั้งเลยนะครับ มันชื่อโหนดหลังคา
โหนดหลังขาวพยัคฆ์ภาคภูมิเหล็ก
โหนดหลังขาวพยัคฆ์ภาคภูมิเหล็ก เป็นพ่อของแดงทักษิณนะ
ครับ
ให้ทายาทดีแล้วมันนะ
ครับ
นี่ยังชนได้เลยนี่นะ
ชนอยู่ครับ ชน
โอ้
แพ้จังแล้ว แพ้หนาๆ แต่มันไม่หลาบ
<laughs> แพ้
หลังขาวนะ เจ้าอินทรีตัวเดียวกันแหละ
ครับ 16 ครั้งนี่มันแพ้หนากี่ครั้งอะ
16 รู้สึกว่าแพ้แปด
แพ้แปด
เอ้ย เดี๋ยว แพ้เจ็ด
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 หนาเก้า
ครับ หนาเก้า
อ๋อ นี่พ่อแดงทักษิณนี่นะ แดงทักษิณปีนี้อายุมันกี่ปีอะ
ประมาณ 7 ปี
ครับ ครับ นี่คือโหนดพยัคฆ์อินทรี โหนดหลังขาวพยัคฆ์อินทรีนะครับ ชน 16
เจ้าอินทรี เจ้าอินทรี
โหนดหลังขาวเจ้าอินทรี
ครับ
ครับ แล้วก็ชนะแปด
ชนะเก้า
ชนะเก้า แพ้เจ็ด
แพ้เจ็ด
ครับ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่แพ้กับหนานี่ใกล้เคียงกันมาก
ครับ แต่ไม่หลาบ
<laughs>
ชนไม่เคยโป้ง
ครับ สู้ดีต่อแพ้ปานนั้นนะ
ครับ ลูกอันหนึ่งในบาง
ครับ
คนต่อกัน
ซึ่งแม่แดงทักษิณยังเรายังเลี้ยงอยู่นี่ตอนนี้
ยังมีครับ ยังมี
ครับ เลี้ยงอยู่ที่นี่ไหมหรือว่า
อยู่ที่เกาะทวด